<coughs> สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับชาวที่ชอบเล่นเกมสัตว์เลี้ยงทุกคนนะครับโอเควันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาทำการนะครับสุ่มไข่ในเกมนี้กันบ้างนะครับหลังจากที่เราเกลือมาจากเกม Anime Fighter มาแล้วเราก็อยากจะมาเล่นเกม Pet Simulator นะครับก็น้องๆคนไหนนะครับที่เก่งเกมนี้เซียนเกมนี้นะครับอยากจะมาสอนพี่เล่นได้นะครับเม้นมาใต้ล่างก็พอแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มไข่ทั้งหมด 5 ลูกนะครับอันนี้พี่ซื้อด้วย Robux ทั้งหมดประมาณ 4,000 Robux นะครับก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่า 5 ลูกเนี้ยเราจะได้กำไรหรือว่าเราจะเกลือนะครับเห็นเขาบอกว่าถ้าตัวโหดเนี่ยอาจจะ 200-300 บาทเลยนะครับก็จะมาลงทุนกำไรนิดนึงไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าหรือจะเกลือนะครับทุกคนเอาจริงแล้วก็ผมได้ทำการนะครับเติมอันนี้ไป lucky ไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่าก็เติมไปก่อนละกันนะครับแล้วก็อันนี้ผมไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่า2อันนี้ถ้ามันช่วยก็อาจจะเติมในคลิปหน้านะครับน้องๆก็น่าจะมีหลายๆคลิปในที่ผมคิดไว้แล้วกันนะครับทุกคนประมาณนี้ครับถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะว่ามันช่วยหรือไม่ช่วยเนี่ยทุกคนครับก็จะมาสุ่ม5ไข่กันนะครับไข่ละกี่บาทอ่ะเดี๋ยวทุกคนดูไข่ละ800นะครับผมซื้อ 2,400 นะครับแล้วก็800 2ครั้งนะครับก็ตีไป 4,000 Robux ทั้งหมด5ฟองนะครับทุกคนก็เรียกได้เลยนะว่าคือโคตรเยอะนะครับ 4,000 Robux 5ฟองเลยนะครับแต่ว่าผมเห็นในกลุ่มเขาขายกันประมาณ 40-50 บาทไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับแต่ก็ผมใช้ Robux ซื้อนั่นแหละครับทุกคนก็ถ้าคลิปนี้นะครับถึง500ไลค์เดี๋ยวคลิปหน้านะครับพี่จะมาจัดทั้งหมด10ฟองให้ทุกคนเลยพี่ขอ500ไลค์พอคือขอเยอะนะเอาจริงขอเยอะมากแล้วก็ไม่รู้ว่าคนจะดูเยอะหรือเปล่าคลิปนี้แต่ถ้ามันถึง500ไลค์จริงๆเนี่ยก็จะจัดให้ทุกคนนะครับ10ฟองนะครับก็นั่นแหละครับประมาณ 500-600 บาทถือว่าเยอะมากนะครับหรือว่าตีเป็นเงินก็หรือว่าตีเป็น Robux นะครับประมาณ 8,000 Robux ได้นะทุกคนผมว่าน่าจะถึง 8,000 Robux อยู่10ฟองใช่ถึงโอเคประมาณนะครับทุกคน10อัน 8,000 Robux คือแม่งโคตรเยอะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูสปอนเซอร์กันเลยดีกว่านะครับน้องชายอาร์ Robux บริการเติม Robux แบบ ID Pass และ VIP Server rate 7โคตรคุ้มน้องชายและตอนนี้มีบริการ game pass rate 10เช่น Anime Punching Anime Fighter และเกมอื่นๆอีกและบริการเติมเกมออนไลน์อีกหลายเกมแถมยังมี toy code ให้ไปสุ่มกันด้วยใครที่สนใจพี่แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับน้องชายเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ Ultra Lucky แล้วก็จะหมดแล้วนะครับผมเปิดไว้15นาทีตอนนี้เหลือ5นาทีแล้วคือแม่งคือแบบพูดไปเยอะเกินนะเพื่อเป็นการเสียเวลาผมจะสุ่มอันแรกเลยดีกว่าครับน้องๆโอ้โหถ้าพี่เกลือเนี่ยน้องก็จะด่าพี่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ดวงพี่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะไป yes แล้วตัวอะไรจะได้ครับทุกคนไม่มีเสียงอะไรเลยหรอเฮ้ยมีตัว 50% ใช่ไหม Super Cat เนี่ยใช่ไหมวิแต่ว่ามันเป็นตัวนี้นะแต่อย่างนั้นก็เป็นตัวนี้อยู่แล้วใช่ป่ะครับทุกคนเป็นตัวแบบเครื่องหมายงงใช่ไหมใช่แบบว่ามันเป็นตัวนี้ใช่ป่ะ 50% ชัดเลยครับทุกคนคือเป้าหมายแล้วเนี่ยผมอยากได้ตัว 13% แล้วก็ 1.5 0.5 นะครับขอแค่3ระดับเนี้ยคือผมอยากรู้ว่าจะได้หรือเปล่าเอางี้เลยเอาตรงๆเลยถ้าได้ผมก็ดีใจนะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนมาไข่ที่2ไปกันแบบเร็วๆครับทุกคนโอ้บอกเลยว่าทีละ800 Robux ปุ๊บเฮ้ยฮักเฮ้ย exclusive อันนี้ระดับอะไรอ่ะเฮ้ยระดับอะไรวะทุกคนตัวใหญ่ปะวะ ดูมันตัวใหญ่ปะ อุ้ยบึ้มเลยว่ะตัวโคตรใหญ่ครับทุกคนอุ้ยน่ารักอยู่นะเนี่ยอันนี้มันอยู่ในระดับอะไรวะใครรู้บ้างเนี่ยทุกคน น่าจะอันนี้หรอ 0.5 หรือว่าอันนี้ หรอ 13% หรือ 0.5 มันไม่มีเสียงเลยว่ะทุกคน เปิดเสียงแป๊บนึงเฮ้ย เอาเรื่องว่ะน่าลงทุนน่าเติมนะเอาดีๆนี่น่าจะมีเอฟเฟกต์หรอปะมีเสียงปะ มีแล้วโอเค อุ้ยอันนี้คือตัวอะไรเนี่ย10มันมีหางด้วยอ่ะมันใช่ไหมเนี่ยทุกคน 10% เนี่ยผมดูไม่เป็นน่าจะตัวนี้ปะใช่ไหม ใช่เลยอย่างนี้เลยเฮ้ย เอาว่ะอันนี้ใช่ไหมไม่รู้คือไม่เกลือใช่ไหมทุกคนเอาเรื่องไปไข่ที่3เลยการเสียเวลาอุ้ยดวงดีเนี่ยเต้ยปึ๊บ เฮ้ยตัวอะไรตัวนี้ ฮักฟอบบ้าอ๋อนี่เป็นฟอบบ้าครับทุกคน เสียงเกมดังไปปะวะอุ้ย เป็นยังไงวะ อุ้ยตัวโคตรใหญ่อะเอ้ยผมใส่2ตัวเลยดีกว่าครับทุกคน เครื่องหมายงงอีกตัวหนึ่งผมอยู่ไหนนี่ตัวนี้ตัวน้อยปะโอ้โหตัวโคตรน้อยอันนี้ตัวใหญ่มากอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอยากเกลือนุ้ย 1.5 ใช่ปะคือผมไม่เกลือใช่ไหม คน ultra lucky แม่งของจริงว่ะรีบใช้เลย สวบดูเลยครับคือมั่นใจว่ารอบแรกแค่เกลือรอบนี้คงจะไม่เกลือโอ้โหอันนี้เกลือมาก เกลือมากๆแต่อย่างนั้นผมคิดว่าน่าจะคุ้มแล้วใช่ไหมครับทุกคนอะไรฟองนึงเราจัดกันไปดีกว่านะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาปึ๊บมาแล้วปึ๊บโอ้โห3ตัวเกลือนะครับอีก2ตัว อีก2ตัวนะครับเราไม่เกลือนะทุกคนครับเอามันก็ขึ้นนะว่าเราเปิดได้อะไรกันบ้างนะครับโอ้โห ก็2ตัวนี้คือเราไม่เกลือใช่ไหมครับทุกคนราคา2ตัวเนี้ยเท่าไหร่บอกผมด้วยนะครับแล้วเหมือนมันมีบัฟอะไรไม่รู้อะนี่คือผมไม่รู้เรื่องผมเพิ่งกลับมาเล่นเลยนะครับใครที่อยากจะบอกผมอะไรก็บอกได้นะครับก็ถ้าคลิปเนี้ยถึงสัก100ไลค์แล้วกันนะครับอาจจะมาไลฟ์เกม Pet Simulator X นะให้น้องๆได้ดูกันนะครับก็อันนี้คร่าวๆแล้วกันก็น่าจะไม่เกลือปะอย่างเงี้ยไม่น่าเกลือใช่ไหมครับทุกคน5ตัวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้คือเรามาสั้นๆมาสุ่มกัน5ลูกนะครับแต่ว่าถ้าคลิปนี้ถึง500ไลค์พี่จะมาจัด10ลูกกันเลยนะครับตีเงินก็ประมาณ 600-700 บาทหรืออาจจะ500 บาทเห็นในกลุ่มเขาขายกันลูกละ50นะครับก็น่าจะไปซื้อเลยเพราะว่ามันสามารถเทรดกันได้นะครับทุกคนแต่ถ้าเราซื้อด้วย Robux เนี่ยประมาณ 8,000 Robux นะครับถ้า rate 10ก็คือ800 บาทแต่ผมน่าจะไม่ไหวนะครับก็น่าจะหาซื้อไข่ในกลุ่มเอาละกันนะครับทุกคนครับถ้าถึง500ไลค์นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจพี่แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอลาจากด้วย3ตัว5ตัวนี้แล้วกันนะครับทุกคนแต่2ตัวนี้คือน่าจะไม่เกลือปะโอ้โหโคตรดีใจเลยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน see you บ๊ายบายจุ๊บๆน้องชายโอ้โหดีใจว่ะ